มาเบิ่งแล้วจ้าบัดนี้ สวัสดีค่ะทุกคน มาพ้อกับยายไลแล้วเด้อบัดนี้เบิ่งในกำลังสิยามด่างสั่นพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้
อะไรนึกไหม จับ จับ
มาบ่อย่าลงไปมันสิตกน้ำลูกมันเลิกตัวนั่นมันเจ้ายามันก็ตก
เขาหนูไม่มั่ง
ไม่ลง
ทำไม
มันสิตกน้ำปลาสิเอาบ่ทัน มาปลดล็อกไอแพนให้ป้าดูนี่
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ
อุ้ย ไอปลาตองบ่
มาตอง มาอันนั้นเมื่อกี้ไงที่เราอะไรจับเอาไว้ทันอ่ะ นั่นน่ะมาอันนั้นเมื่อกี้อ่ะ
เอาไปปล่อยทั้งสาพี่บ่ ปลาเฮากับไปน้าเพิ่นปลาเพิ่นกับมัน
ดู
แม่มันยังของอยู่แม่ให้ได้รูดแม่ ยายก็เลย
อะไรหนักหนัก พระพีชอะไรหนักหนัก
ปลาลูกปลาหนักลูกหนักปลา
ทำไมถึงมามันหนัก ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นปลาใหญ่
ใช่ปลาใหญ่เท่าออมแอมเลย
เอ้าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปให้มันไม่ได้ ได้ไหม ไป ไป
มันติดอีกหรือเปล่าแม่
หนักจัง
บอกว่ามันแล้วดึง ลูกพี่บ่าเนี่ยดึงแค่อย่างมันไม่ตลกลูกย่าจะตกใจจะตกลงไปในน้ำมันไม่ได้เรื่องตลกนะนี่นะเห็นว่ายายเตือนนะลูก
ทำไมนั่นแหละไม่ ไปทางนี้อ่ะ
ไม่ของหักใหม่บ่แม่ ยังพูดจาบ่สุภาพ อย่าดึงอย่าดึงห่วยเพิ่นนี่แม่ มันดึงอะไรมันดึงทกทกทกแล้วเจ้ามันก็สิตกเจ้าก็ตกใจอันตัว มันว่าสิอันมาใส่อ่อนปลาตะเพียนไปลาบซั่นหมดแรง
โอ้ย
ของหิน
ก็เห็น
ผลยามึง ดึงขาดมันละ มันคือบ่อนอยู่ทางพุ่นแม่ ปล่อยปล่อยปล่อยกิ่งไปเงี้ย จับส่วนมันไว้ละบักลากับอันนี้แม่ลูก
นึ่งเหรอ
ไม่ดึงปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยนี่ นี่แม่
ไม่อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวป้าทำ
ให้หนูทำให้หนูหน่อยไม่ทำให้หนูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ปล่อยก่อนตัวจะคล้องจะไปจับไปเห็นอย่างเดี๋ยวนี้ มานี่เอาถือเอาโทรศัพท์อ่ะ
ทำ เฮ้ย เย็นเอ้ย
ไป ลงผีบ้างเฮาผุน ไป
ลง
โอ้ยลงไหนเลิกก็เลิก
ไปลงผุนเฮาไป